Disney Hollywood Hotel I love you.
จากตรงโน้นถ่ายรูปมาเมื่อกี้ แล้วเราก็จะมาขึ้น shuttle bus ไปโรงแรม
ใช่ดูแต่ในรีวิว
ไหนเราโรงแรมไหนหาดูสิ shuttle bus ไปโรงแรมเราที่ไหน
พี่พ่อดูนก นกแปลกๆ ดูนกแปลกๆ
เฮ้ยนกบินมาจากประเทศไทย ไม่ใช่นกไทย สวยๆนะคุณนี้
ไป เอ๊ะ how are you? Thank you. <laughs> Hollywood. ตรงไปค่ะตรงไป
ไปเร็วเร็ว ไปกันทุกคน
ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง
Shuttle bus ใน park ก็ขับซิ่งใช้ได้เลยนะคะ ขวาทีซ้ายทีเหมือนเครื่องเล่นใน theme park นั่นแหละค่ะ Disney Hollywood Hotel นี่ก็จะอยู่ติดกับExplorer Lodge นะคะ ข้างๆกันเลย ถึงแล้วด้านหน้าของ Disney Hollywood Hotel ด้านหน้าโรงแรมค่ะ แค่ทางเข้าโรงแรมเนี่ยคือกลิ่นหอมมากเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ว่ากลิ่นหอมนี่กลิ่นอะไร คุณตาตาวัย 75 และเด็กๆช่วยเหลือตัวเองได้ดีมากเลยทริปนี้
เหมือนมันเป็นมุมมหาชนน่ะต้องถ่ายมุมนี้
เดินเข้าประตูมาแทบกรี๊ดมาดูสิพวกเราเจอใครมารอต้อนรับ
อ๋อมาถึงมารอเลยเหรอ โอ้ยมารอเลยอ่ะโอ้ยเด็กๆรอคิวสิ ถึงแล้ว Disney Hollywood Resort ถึงแล้วมีใครมารับเนี่ย ใครมารับอ่ะ อ๋อมีพี่ๆใจดีแจกของด้วย <laughs> เย้ thank you
ช่วงที่พวกเรามาก็เป็นการเริ่มเทศกาลฮาโลวีนพอดีเลยแจกขนมค่ะ
เออ ขนม เอาไปใส่ขนมอ๋อมีขนมด้วยเหรอ อ๋อโอเค <laughs> มายังไม่ขึ้นห้องเลยได้ของแจกของแถมแล้วนะ <laughs>
ระหว่างที่รอพ่อเจี๊ยบเช็คอิน
ของเด็ก ของเด็กจะเป็นอีกราคาหนึ่งจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์พรุ่งนี้อาหาร
มื้อไหน เด็ก
มื้อเช้า เช็คเอา shuttle bus
And then just want to ask for the amenities have you bring by yourself?
อืม
May I ask about any activity for the Halloween's acting or?
Oh, yes. Later I will just show you all our hotel activity list.
Okay.
Time 11 a.m. And our room will be a non-smoking room hotel.
Uh-huh.
If the name for both rooms is correct, then help me sign in here and have one phone number and your email address to be reserved here. And the room will be all two double bed just adjoining to each other.
Okay. Just only one.
Oh yeah, and all signature. Thank you.
รีวิวห้องพักหน่อย รีวิวห้องพักหน่อยสองคน ห้องเป็นไงบ้างคะ
ดีดีค่ะ
ดียังไงบ้าง
ดีดีมีเหมือนกันเลย ตรงเนี้ย
โอ้ น่ารัก
อันนี้มันขาผี พี่หลงไม่
มีอะไร
ของคนนี้
มีอะไรอีก
อู้ เอาดิ
ชอบกันที่เราได้เจอกัน
ดูนี่ไหมฮะ
ทุกอย่างเป็น movie
ดูอันที่สี่ดูอันที่สี่เฮ้ย
พูดแบบเยอะๆเหมือนคนนั้นอ่ะ
ดูอันที่
อ๋อมี coffee maker ใหญ่มาก
อันดูอันนี้ เออ นี่ชอบอันนี้นี่เมเมเนี่ย เออ อันนี้แหละ
โหฉากหลังยิ่งใหญ่อลังการมาก อะไรอ่ะ
มูวี่ หนัง
แต่แม่ชอบอันนี้มากเลย
อู้
นะพูดซิว่าเราได้อะไรบ้าง
เรามาเช็คอินแม่ก็บอกว่ามีสติกเกอร์ไหมแต่เขาไม่มีก็เลยให้สิ่งนี้มา เป็น Happy Birthday แต่ว่าก็เอา
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
โอ้
โอ้โห แล้วก็ได้อะไรอีก เขากำลังทำกิจกรรมอยู่พอดี
ทำกิจกรรมอยู่เขาก็แจกอันนี้ นี่มีสามอันเลย
น่ารักเนาะ
ใช่น่ารัก
น่ารักเนาะตอนแรกเขาจะจบกิจกรรมไปแล้วพอเราเพิ่งมาเช็คอินโรงแรมพอดีแล้วเราก็ไปขอเขาทันพอดี
ของได้เท่านี้เลยอยากมาห้องเราบ้างของ
อันนี้อร่อยไหมยังไม่ได้ชิมนะ
ยังไม่ได้ชิม
มันคือแบบธีมฮาโลวีนใช่ไหมคะ
แต่หนูยังไม่ได้รสส้ม อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์เหรอโอ้
ไม่มีใครมาห้องเราแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นธีมมิกกี้เมาส์
เราจะมารีวิวแบบไม่อวยกันทุกคน มี
เฮ้ยระวัง
อุดรวง
อุ้ยมิสุดอนวัง
ใครอยากไปเฮ้ย
มิสุดอนวังมิสุดอน
อะไร อะไรคือมิสอุดรวงโอเคแค่นี้นะ มิสอุดรวงก็คุณชิดาเอ้ยคุณอุดรวงคุณอุดร
The movie is showing. อันนี้เป็น bed guard request ไม่ให้ตกเตียงไหนขอดู bed guard ฝั่งนู้น เขาจะกั้นไว้ <coughs> ดีมากเลยใช่ไหมไม่ตกเตียงเลยใช่ไหม
แล้วก็เป็นราวพาดได้ด้วย
แล้วก็พวก อะไร charger ก็จะมีโอ้เยอะแยะมากมาย
สวยปะ
นี่อันนี้อันหนึ่ง
When I start to get emotional, all I do is imagine the people I love most in the whole world. Which is you guys.
อ๋อ อันที่แม่ชอบอีกอันนึงก็คือถังขยะ มีเป็นแบบใส่ขวดรีไซเคิลด้วย
I just have one
นี่คือถังขยะ
นี่อันนี้
อ่ะอธิบาย อันนี้คือ
ที่กดน้
water dispenser
ำมีน้ำร้อนมีน้ำไหลอ่ะ
ใช่ อุ้ย เอออันนี้ก็จะบอกอุณหภูมิใช่ไหมว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ อันนี้น้ำดื่มธรรมดาอุณหภูมิห้อง ส่วนอันนี้ก็คือ50เอ้ย500 ml
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ safe อันนี้ water dispenser ก็ดีมาก
ดูสิคณะอยู่ในหลอด
อันนี้กดตรงนี้ไหนล่ะ กดตรงนี้เพื่อให้น้ำมันออกมา เดี๋ยวจะทำน้ำอุ่นแป๊บหนึ่ง
ไอ้ดูอันนี้ได้เลย
ดูอะไรนะมิกกี้
คณะโดนไฟช็อต
ไปอะไร อ๋อ อันนี้เหรอ อ่านอนนอน
แล้วก็มีเหมือนไม่เปิด
ไหนไฟส่อง เอาไฟส่องดาราไฟส่องดารา เก็บเงินค่ะ อันนี้ถังน้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งให้ฟรี ไปกดฟรีข้างล่าง สวยงาม อันนี้ก็ bed guard อันนี้ก็เมสซี่รู
วิวริมหน้าต่างของพวกเราก็สวยสวย
ใช่ทะเลจีนใต้ไหม ไม่แน่ใจ แต่มันก็คือเกาะลันเตา
That presentation was bomb.com. I cited all my sources. I had sparklers. And you still said no.
My parents said I could go when I'm 30.
Mine called it stripper music. What's wrong with that? Mine said yes, but I have to buy the ticket. Who the heck's got that?
อ๋อ อันนี้พิเศษมาก อันนี้หอมมาก แต่เอากลับบ้านไม่ได้ หอมมาก ดูดิ เนี่ยพวกแชมพูพวกอะไรอย่างเงี้ย หอมมาก conditioner shower gel แบบเหมือนกลิ่นมิ้นท์กลิ่นชา กลิ่นอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูก แต่หอมสุดๆชอบ ชอบมาก ดูหนังกลางแปลง โอ้เหนื่อยเป็นเหนื่อยค่ะเหนื่อยเป็นเหนื่อยค่ะ
ฮัลโหลคิดว่าถ่ายคลิป
Where are we going?
เธอสวยที่สุดในโลก
I
going to dinner.
Where are we now?
Disney Hollywood ปากหนูแดง
Look at down there, the swimming pool. Is the thing is the piano. โอ้โหมองเห็นหิมะหิมะกรหยกจาก hongkong เลย Come on.
แม่
Come on, we are going to have dinner.
โซนวงกลมเหรอโซนน้ำเหรอน้ำเฮ้ยสระว่ายน้ำนั้นสระว่ายน้ำวงกลมอันนั้นอ่ะเราไม่ได้ไปอ่ะโหเสียดายมากเนาะ
ไปไม่ถึง
ไหนสระว่ายน้ำวงกลมวงกลมนั่นน่ะเราไม่ได้ไปอ๋อใช่เสียดายเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
เดินเล่นริมชาย
ไปข้างหน้าอีกหนึ่ง
จะขับหรือจะนั่งรถไฟไปเที่ยวในเมืองไหม
ถึงไหน
ไม่ไหวกลับบ้านเที่ยงคืน บ้านเที่ยงคืน
ไม่ไหวแล้ว
มันเป็นจิ๊กไปไปไปอย่าเพิ่งยังไม่เราจะโอเดี๋ยวหนูไปเลยนะ
เล่นกันจบคือนั้นฝาแฝดกันพี่น้องฝาแฝด
โน่น turn left turn left ค่ะ ไปที่ป้ายฮอลลีวูดตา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 
บรรยากาศที่โรงแรม สวยเหมือนที่ฮาวายเลยค่ะ
สวยงามจริงๆ
ไม่นะ
ไม่นะ แต่สวยจริงๆ
สวยมาก แล้วก็แบบมีสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นด้วย
สระว่ายน้ำเป็นเปียโน
ใช่
มิกกี้มีมิกกี้เมาส์ทุกที่เห็นข้างบนไหมมิกกี้เมาส์ทุกที่จริง
แม้แต่คุกกี้ยังเป็นมิกกี้เมาส์
ๆตรงนี้ก็มีมิกกี้
ใช่ไหม
มิกกี้อยู่ทุกที่นะ
นี่ก็มี
นี่ห้องพักของเราอยู่ตรงนี้แหละนี่ด้วยเก้าอี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายป้าย
รอบรอบโรงแรม สวยทุกมุม
สวยทุกมุมเลย
ใช่
อันนี้ไปทางด้านหลังของโรงแรมก็จะมีป้ายใหญ่ๆ ให้ได้ถ่ายรูปอ่ะเดินออกกำลังกายกันนิดหน่อยลานกิจกรรม ไปสนามเด็กเล่นนู้นละไหน จะกระโดดเหรอ
โอเคได้ละ
กูจะกระโดด
อ้าว
หนึ่ง สองสาม
โอเค
โอ้ จะจมน้ำช่วยด้วย
ฮอลลีวูดฟลอริดา
จบ รู้ไหมเรือที่ไม่มีวันล่มก็คือเรือไททานิกนะ
จมลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมาเรือที่ไม่มีวันล่มก็คือเรือไททานิกขึ้นมาอีก
นี่ไงที่เรามาเล่น Inside Out เมื่อวานใช่ปะ เออเอามาเอาหมุนให้ JK ดูซิ
ขอแกะเลยได้ไหม
ไหนไหนขอดูเขาแกะอะไร
Is enough?
Three set four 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 kids นี่ไง
ถ่ายด้วย
8 8 7 3 4 and 3 6 กิจกรรมในโรงแรมก็เยอะมากเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย อ๋ออยู่ข้างในมันเป็นเซตอยู่ข้างในไหนโชว์โชว์ อ๋อโอเคเอาแม่ถึงให้ไปเล่นไป
เราเดินไปเรื่อยๆเข้าไม่เข้าเราไม่บอก ไม่เอาดิ อะไรอ่ะ แม่มันทำยังไงอ่ะช่วยหน่อย แม่มันทำยังไง
ไม่รู้ว่า need coin ไหมอ่ะ
คอยคืออะไร
อ๋อ นี่ไง insert token ไง You got to have a token coin
คืออะไร หาให้หน่อย อยากเล่น อยากเล่นว่า มีใครอยากเล่นน้ำมันกับเราบ้าง
อืม
เฮ้ย
Where is your shoe? Where is your shoe? Shoe.
ต้องถอดรอง พี่พายต้องถอดรองเท้า ว้าวเย้ อยากเล่นหนูอยากเล่นอ่ะ อยากเล่น
ทำยังไงก็ไม่เร็ว ทำยังไงก็ไม่เร็ว
JK หยุดถ่ายรูปกับมิกกี้เมาส์ก่อนนะ
<laughs> แล้วมิกกี้เมาส์ตัวที่ถืออยู่ในมือน่ะ ก็เพิ่งออกจากช็อปเมื่อคืนหรือเมื่อเช้า หรือตอนไหน ซื้อหมาดๆซื้อใหม่ๆเลย น้อง JK วัย 5 เดือนที่อยู่ในท้องก็มาเที่ยวกับพวกเราด้วย <laughs> อะไรอะไรก็น่ารักไปหมด ลิฟต์ก็น่ารักแบบโอ้ยมีแบบเสียงเพลงกลิ่นหอม คือสไตล์ฮอลลีวูดมากๆเลยอ่ะ แบบ อดไม่ได้ที่จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆยาวๆ เดี๋ยวลิฟต์ก็จะคุยกับเราอีก
จ้า มิกกี้เมาส์จ้า จ้า โอเคจ้า ไปแล้วจ้า Morning.
มาเที่ยว hongkong สะดวกสบายค่ะ สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับทุกคนได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแต่ละ character นะคะ แต่ละห้องแต่ละห้องก็จะมี รูปเป็น character ที่ต่างกันไป เนี่ยค่ะ ถ่ายมาให้ดูแบบนี้เลย น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
อะไร Morning.
ทุกอย่างเลย เนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรูปอะไรบ้าง ของเราอยู่ที่ 34 และ 36 ไอ้เครื่องนี้คุณแม่ก็ชอบมากเลยค่ะ Water Dispenser เลยแหละ เลือกอุณหภูมิน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกว่าจะเป็นครึ่งแก้วเต็มแก้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในน้ำไม่เปิดตู้เย็นมาไม่มีน้ำดื่มให้ก็ตกใจนิดหน่อย แต่ปรากฏว่า อ้าว มีเครื่องนี้ สะดวกสบายไปอีก ดัฟฟี่ตัวนี้ 179 เหรียญ hongkong นะคะ ตอนเช็คเอาท์ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ มีคุณผู้ชายท่านนี้ค่ะที่ใส่สูทเนี่ย ก็คือบอกว่าให้เราไป drop key card ไว้ที่ตู้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะให้คีย์การ์ดเป็นที่ระลึกมา
ไปฉี่มาเหรอคะ
พี่โบชอบนักบอลอะไร
ใช่กระเป๋าคาดฟ้าใช่ไหม
พี่โบชอบนักบอลอะไรชอบ นักบอล โรนัลโดกับเมสซี่
ไม่อยากกลับ บ๊ายบาย
2 คืนที่พวกเราพักที่ Disney Hollywood โห โรงแรมสวยชอบมาก เด็กๆชอบมากที่สุด มีกิจกรรมด้วยเป็น Inside Out มีสระว่ายน้ำเป็นรูปเปียโน แล้วก็มีสไลเดอร์ เด็กๆเล่นสไลเดอร์ไปหลายรอบเลยตอนเย็น มี lifeguard ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Inside Out ที่มีกิจกรรมเฉพาะพวกเราในเวลานั้นนะคะ ตอนประมาณสัก4โมงเย็นหรือ5โมงเย็นนี่แหละก่อนไปว่ายน้ำ ก็มีของเล่นให้เล่น อยู่ตรงอะไรนะ Sunset Terrace หรืออะไรสักอย่าง อันนี้บรรยากาศเล่นในห้อง อันนี้หลับปุ๋ยเหนื่อยแล้วละในนี้เป็นการ์ดที่ระลึกจากโรงแรมหลังจากเช็คเอาท์